แล้วด้วยความเคารพ คุณอลงกรณ์นี่ส่วนตัวผมก็รู้จักกัน ตอนพันธมิตรแกก็สู้กับเรา พี่น้องเพชรบุรีหลายคนก็ ก็มาจากทางนั้น สี่ห้าข้อที่พี่อลงกรณ์เสนอเนี่ยผมว่าไม่ทัน ไม่ทัน กับสถานการณ์ในขณะนี้ผมไม่รู้ว่าในประชาธิปัตย์เขาวิเคราะห์กันยังไงแต่ผมคิดว่าถ้าจะปฏิรูปพรรคในระบอบทักษิณภายใต้ระบอบทักษิณที่กุมอำนาจ ปกคลุมราชอาณาจักรไทยในขณะนี้ คำว่าปฏิรูปอาจจะไม่พอ ฝากไปคิดด้วยความเคารพจริงๆหลายคนก็ อยู่ตรงนี้ก็เป็น กองเชียร์เป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์แต่ต้องตั้งกล้าตั้งคำถามนี้นะครับ คือปฏิรูปหมายความว่าทำให้ ถ้าการปฏิรูปคือทำให้ชนะเลือกตั้งเนี่ย ผิดครับ ผิด ถ้าไปเล่นในเกมเลือกตั้ง ก็ผิดอีกครับ เป็นเล่นในเกมที่เขาชนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเล่นนอกกติกานะครับหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพรรคคิดแค่เรื่องเลือกตั้งเนี่ย ไม่ต้องปฏิรูปหรอกฮะ แล้วผมก็ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไร ถ้าคิดถ้าคิดแค่นั้นฉะนั้นต้องคิดการเมืองที่มากกว่าการเลือกตั้งแล้ว แต่เป็นการเมืองที่ถูกกฎหมายโดยเฉพาะการเมืองแนวมวลชนผม ผมคิดว่าผมคิดว่าประชาธิปัตย์เองก็ ยังคิดไม่ตกผลึก ในขณะที่เพื่อไทยตกผลึกและไปไกลแล้วก็มีกองกำลัง ที่ผมคิดว่าเป็นกองกำลังใต้ดินซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ได้ อันนี้ต้องต้องกล้าคิดเพราะว่าสถานการณ์ในขณะนี้ สมมุติว่าถ้ามันเดินไปถึงจุด ที่มันต้องเลือกหรือการเมืองเผชิญหน้านี่คุณทักษิณแน่นอนเขาอาจจะถ้าเขาถ้าเขาแตกหักไม่ได้ผมว่าเขาจะใช้หมากยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ เพื่อกลับมาอีกซึ่งอาจจะหลายคนวิเคราะห์ว่าจะเกินสามร้อยพรรคเดียว ผมก็คิดว่ามีมีความเป็นไปได้นะครับความชอบธรรมที่จะทำอะไรที่มันคาอยู่อาจจะทำได้ง่ายขึ้นก็ได้ดังนั้นอันนี้ก็ต้องคิดให้ขาดเหมือนกันนะครับถ้าจะกลับไปเก็บกลับไปเล่นเกมเลือกตั้งพูดง่ายๆก็คือ ฝ่ายที่ไม่เอาระบอบทักษิณผมคิดว่ายังไม่พร้อมที่จะเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง นะครับแต่การพูดอย่างนี้ไม่หมายความว่าเราต้องเล่นนอกกติกา ไม่ใช่ครับการเมืองมันมีมากกว่ายกมือในสภา นะผมคิดว่า อันนี้ก็วิจารณ์กันเองวิจารณ์แนวร่วมที่เคยต่อสู้กันมาแบบมิตรนะครับไม่ฟังไม่เป็นไรแต่ต้องวิจารณ์ถ้าจะสู้กับทักษิณถ้าเราไม่กล้าวิจารณ์กันเองผมเป็นคนหนึ่งจะไม่เดินไปร่วมด้วยนะครับแล้วผมก็คิดว่าไม่มีประโยชน์นะครับและรอบแรกผมก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ